เอาตายก็ตาย สำเร็จเลย คือตั้งใจทำไง คือหมดหนทางแล้วมาที่นี่ว่างั้นเถอะ เอา เอาก็เอาว่าสู้ตาย ก็เลยรอดตาย เห็นไหม ก็มันบริสุทธิ์เพราะอะไร เพราะมันโสตาย จริงๆที่นี่น่าจะมานั่งแบบสบายๆนะ ส่วนใหญ่มาโสตายกันทั้งนั้น มันเป็นอย่างนั้น เออ เดี๋ยวเงียบๆอยู่นิดนึง เดี๋ยวไม่คุยกัน เงียบๆอยู่นิดนึง มีวิญญาณตามหาพี่น้องญาติพี่น้องนะ อ๋ออาจารย์เคยบอก เออ ลูกศิษย์ ที่ขับรถชน คนแล้วก็ ป่วย ตลอด เอามาหาอาจารย์หน่อย แล้วก็ เอ่อ ชนสัตว์ แล้วก็ มีวิญญาณที่ แม่คลอดแล้วตาย แล้วก็ เอ่อ ออกมาหาหน่อย เชิญหน่อย วิญญาณถามหา มีไหม ถ้ามีแล้วลุกมาเลยนะ ไม่ช้า เพราะมันมีอะไรหลายอย่างต้องทำ ครับ ขับรถชนคนตาย แล้วก็ป่วยข้างเดียว เจ็บข้างเดียว ตั้งแต่ข้างซ้าย เพราะเราชนเขาข้างซ้าย แล้วมีปัญหาข้างซ้ายตลอด ครับ อันนี้ แม่คลอดตาย แล้วมีอีกคนใคร วิญญาณอาฆาตเกิดจากอะไร ครอบครัว ใครอีก มาเร็วๆ มามีอีกวิญญาณหนึ่งมา อันนี้อะไรนี่ ฮะ ชนสัตว์ตาย โอเค ใครอีกมา วิญญาณถามหา ไม่รู้จักชื่ออะไร เดี๋ยวบอกกันเองก็แล้วกัน สงสัยวัดน้อยนี้ ต้องจัด ทอล์กโชว์ผีแล้วมั้ย มันอะไรมันกันนักกันหนามันมาทำไมเนี่ย อยู่ที่นี่เขาสอนสมาธิเขาไม่ได้มาถามเรื่องผี ไม่ถามเรื่องคนตาย อะไรเนี่ยมันมาได้ไงเนี่ย ใครมั่งเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย อ๋ออันนี้วิญญาณอาฆาตมีวิญญาณอาฆาต ครอบครัวพังครอบครัวแตกแยกคนตายแล้วก็ตาย เพิ่งตายเพิ่ง เหลือเขาจะเอาเลย ลูกอีกคนหนึ่งใช่ไหม แบบนี้มันจะไม่ได้สอนสมาธิได้แบบนี้นี่ ผีมาอย่างนี้นี่ มันมันคนละเรื่องกันแล้วกับการสอนสมาธิ อันนี้คือ พ่อโอเค อันนี้คือคือคนตายแล้วก็เจ็บข้างเดียว ทำมาหากินไม่ขึ้นต้องเสียเงินตลอดขับรถไปก็ชนคนตลอด คนก็นั้นก็จะเสียเงินตลอด แล้วก็เราจะมีปัญหาเรื่องข้างซ้ายข้างเดียวที่ป่วยเป็นตลอด เพราะเราชนเขาข้างซ้าย สัตว์แล้วก็ชนคน มีคนแล้วก็สัตว์ ครับอันนี้ชนสัตว์ อันนั้นคือ
วิญญาณอาฆาต
วิญญาณอาฆาต อันนี้คือ
ที่ไม่ได้อยู่กับแม่ค่ะที่แม่ไม่เลี้ยงแต่แม่
อ๋อแม่ไม่ได้อยู่กับแม่แม่ไปเลี้ยง
แม่ไป
อันนั้น
คือเขาขับรถผ่าไฟแดงมาแล้วก็ชนค่ะ
ขับรถผ่านไฟแดงชนตาย
ค่ะ เขา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไปเขียนชื่อทั้งหมด มาให้อาจารย์แล้วก็ไปจุดธูป อ๋อธูปให้อาจารย์ ไปจุดธูปสามดอกแล้วเอาธูปดอกหนึ่งมาให้อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์แล้วก็ จะเรียกพวกวิญญาณนี้นะให้เขาอโหสิกรรมให้
บอกจุด
แล้วก็มันก็จะได้จบกัน
ให้อาจารย์บอกจุดด้วย
เลิกเลิกมากันได้แล้วสอนสมาธิที่นี่ไม่ใช่มา มาพูดเรื่องผี วิญญาณพวกนี้ไม่ดี เอาชื่อเขียนให้หมดเลย
ขออนุญาตค่ะ จุดธูปบอกให้เขาจุดตรงไหน
จุดข้างนอกครับจุดข้างนอกไปจุดธูปข้างนอกไปจุดธูปข้างนอกแล้วเขียน
จุดตรงไหนคะ
หน้ากุฏิหน้ากุฏิ
ชื่อมาให้อาจารย์ทั้งหมด
ไม่ใช่เขาไม่รู้ไง
ใช่ไปทั้งหมดเลยออกไปไป
จุดหน้าพระศิวลี
เดี๋ยวพี่ตั้มเดี๋ยวพี่ตั้ม
ใช่ใช่ชื่อเรา ชื่อเราชื่อเราเองเพราะเราจะต้อง อุทิศให้กับเขาแล้ว เออแปลกเนาะ ไม่ไหวเลยแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ทุกทุกเสาร์นี่มันจะไม่ได้สอนสมาธิเลย มันจะไม่ได้สอนสมาธิ จุดธูป อยู่ที่หน้าพระศิวลีก็ได้เนาะ แล้วก็เอาเขียนชื่อมาอาจารย์ เดี๋ยวรอสักครู่นะ ก็ ก็ต้องเมตตาแหละ มันมาแล้ว ไม่ ไม่ ไม่เมตตาก็ไม่ได้แล้ว กำลังพูดถึงเรื่องเมตตาเลย มาเลย แบ่งปัน เหมือนรอจังหวะเลยเนาะ รอจังหวะ บอกต้อมจุดธูปมาให้อาจารย์ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เดี๋ยวต้องเชี่ยววิญญาณก่อน เงียบๆเด้อ อย่า อย่าเปิดโทรศัพท์ ใครเปิดโทรศัพท์เดี๋ยวผีเข้าโทรศัพท์ ใครไม่รู้นี่ วิญญาณอาฆาตมาก บอกตามเจอแล้ว มาตามเจอแล้วที่นี่ เจอแล้วบอกมา
เขียนชื่อคนเป็นหรือคนตาย
เอาคนเป็น เพราะว่าเราต้องเอาคนเป็น ให้กับคนตาย แล้วเขียนชื่อคนตาย ถ้าจำได้ ชื่อคนตาย ใส่ถาดคนตาย เอาเอาไปไปปักที่ให้อาจารย์ พระศิวลีพระศิวลี แล้วแล้วเรามานั่งข้างหน้านะพวกนี้พวกวิญญาณอาฆาตทั้งหลายทั้งปวงพวกนี้เขาไม่ยอมปล่อยมานั่งข้างหน้า จะให้เขาหมด นั่งตรงแถวนี้นั่งข้างหน้านี่แหละ นั่งสมาธิอยู่ตรงนี้เลย ให้มันจบจบกันไป ใครนะวิญญาณตามอาฆาตบอกเขามาตามเจออยู่ที่ที่นี่ ใช่ไหมที่เข้ามาตามตามเราเจอใช่ไหม โอเคเอานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้เอาชื่อมา นั่งไว้ ชื่อมาเอาธูปเตรียมไว้ละ ชื่อไว้ นั่งสมาธิอยู่แถวหน้านี่แหละ ตามก็จะตามเจอ แถวนี้แหละนั่งอยู่แถวนี้แหละนั่งอยู่แถวนี้ เพราะพวกนี้จะต้องนั่งแถวนี้เราต้องส่งเขาไปฮะ นั่งอยู่ทางหน้านี่แหละ นั่งอยู่แถวหน้านี่แหละ
นั่นไงค่ะได้สองแถว
เดี๋ยวสู้ไป เดี๋ยวฉายให้ดูก่อน
นั่งให้ได้สองแถว
งด งดรับผี อย่ามา พอแล้ว
เข้าเข้าข้างในได้
ไม่รับ ไม่รับเรื่องร้องเรียน รอรับบุญอย่างเดียว ที่นี่ไม่ใช่ศาลไคฟง อย่ามาร้องเรียน มานั่งพอ จะได้สอนสมาธิ ไปนั่งอยู่ตรงนั้น กลุ่มเดียวกัน ก็หลายคนอยู่ ทำบุญเอา ใครมีกรรมอะไรก็ทำบุญเอา แผ่เมตตาเอา พอแล้ว เออ ไม่เป็นไร เนาะ โอเค อันนี้ของเราล่าสุดนี่ ครอบครัวพังแล้ว มีคนตายแล้ว เสียที่แล้ว โอเคเนาะ ใช่ไหม โอเค อ่ะ อยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวฉายตรงนี้เสร็จก่อน ดูตรงนี้ก่อนนะ ดูตรงนี้แล้วอาจารย์บรรยายนิดนึง แล้วก็จะนั่งสมาธิ เดี๋ยวจะพาส่งดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหมด แล้วนั่งพวกนี้แหละ เราก็นั่งดูก่อน พอแล้ว ไม่รับแล้ว ไม่รับใคร วิญญาณทางไหนก็รออยู่ข้างนอก รอรับบุญอย่างเดียว อ่า รถเก๋ง ฮอนด้า แจ๊ส กทสองสองสองเก้า สองสามตัวเก้า เลื่อนรถด้วย คนเดียวออกมีไหม ใคร สองสามตัวเก้า
ไปแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปแล้วเนาะ ไป อ่ะ ฉายซะ ดู ดูคลื่นสมอง ดูคลื่นสมอง คลื่นสมองนะ ดูคลื่นสมอง เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะบรรยายต่อ แล้วก็นั่งสมาธิ อันนี้คือ นั่งอยู่แถวนี้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไขประเด็นดังวันนี้ไปไขปริศนาความเป็นไปของมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์ นักชีววิทยา คุณหมอด้านจิตเวชและหมอสมองในสหรัฐอเมริกาและยุโรป ศึกษาวิจัยมาหลายปีครับ เพื่อจะไปค้นดูว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ยทำไมบางคนล้มเหลวซ้ำๆบางคนประสบความสำเร็จซ้ำๆบางคนมีความรักต่อเนื่อง สมหวังซ้ำๆอย่างประเทศไทยเนี่ยจะมีคนพูดเยอะครับว่านักศึกษาบางคนเรียนได้เกรดสองเกรดสาม ไม่เคยได้สี่เลย ทำไมเป็นอย่างนั้น บางคนค้าขายเจ๊งแล้วเจ๊งอีก เจ๊งแล้วเจ๊งอีกทำแล้วไม่สำเร็จ บางคนที่เป็นคนที่ทำมาค้าขายระหว่างประเทศส่งออก ส่งออกยังไงก็กำไร บางคนส่งออกยังไงก็ขาดทุน ไหนจะมีเรื่องของแม่ค้า มีเรื่องของเกษตรกร ทำไมเกษตรกรบางคนปลูกพืชอะไร เจ๊งตลอด ทำไมเกษตรกรยุโรปปลูกพืชอะไรแล้วรวยตลอด มันเกิดอะไรขึ้น มีความลับที่นักวิทยาศาสตร์เข้าไปไขดูในสมองมนุษย์ ศึกษากันมาหลายสิบปีนะครับ เขาพบนะครับว่าในสมองมนุษย์มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่านิวรอนฮะ นิวรอนเป็นลักษณะเหมือนโครงข่ายใยแมงมุม มีแขนเป็นรากเหมือนต้นไม้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้นะครับ แขนเนี่ยเขาเรียกว่าแอ็กซอน นิวรอนเนี่ยอยู่ในสมองของมนุษย์เป็นล้านล้านเซลล์ มีแขนขายืดออกมาเหมือนใยแมงมุม เหมือนรากต้นไม้ มหาศาลเลย ไอ้แขนขาที่ยืดออกมาเนี่ยครับ มันเชื่อมต่อระหว่างนิวรอนด้วยกันเนี่ย ด้วยการติดประจุไฟฟ้า เวลาสมองคิดเครียดกังวลสมหวังผิดหวัง มันจะส่งกระแสไฟฟ้า วัดเป็นไฟฟ้าได้จริงๆนะฮะ เชื่อมต่อระหว่างเซลล์เป็นล้านๆเซลล์ในสมอง ส่งกันไปส่งกันมาแบบที่เห็นอย่างนี้ครับ เมื่อเราคิดด้านลบ คนมีความเครียดค้าขายแล้วเจ๊ง คิดแล้วเจ๊ง เจ๊งตลอด มันก็ส่งกระแสลบฮะ คือเซลล์ที่ออกมาเนี่ยครับ มันเป็นเซลล์รับรู้ว่าผิดหวัง เครียด เศร้า ลบ เซลล์ที่ส่งออกมาเป็นประจุไฟฟ้าไงเนี่ยครับ เชื่อมต่อกัน ตัวหนึ่งมาต่ออีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งมาต่ออีกตัวหนึ่ง ต่อกันเป็นโครงข่ายเป็นล้านล้านเซลล์ ยิ่งคิดลบ ยิ่งผิดหวัง เสียใจ ค้าขายแล้วเจ๊ง ทำการเกษตรแล้วเจ๊ง เรียนหนังสือไม่เก่ง ผิดหวังในความรัก เงินเดือนไม่ขึ้น งานแป๊ก เรื่องขั้นต่างๆ ไม่ก้าวหน้า คิดอย่างนี้ซ้ำ หนึ่งวัน สองวัน หนึ่งอาทิตย์ สามอาทิตย์ เป็นเดือน เป็นปี นิวรอนใหญ่ขึ้นฮะ จับกันเป็นโครงข่ายแข็งแรง เมื่อมันแข็งแรงเสร็จ คนคนนั้นเนี่ยจะมีลักษณะเครียดง่าย เศร้าง่าย คิดอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะสมองเขาคิดว่าเขาทำไม่สำเร็จ และนิวรอนที่มีอยู่มหาศาลเนี่ยครับ ก็ใส่สีเข้าไปให้ดูง่ายๆเนี่ยนะฮะ มันทำให้กระบวนการในการส่งถ่ายข้อมูลในสมองของคน รับรู้ว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จฮะ นี่คือที่มาที่นักพฤติกรรมศาสตร์นักจิตวิทยาบอกว่าทำไมคนถึงล้มเหลวซ้ำๆ เพราะการสร้างโครงข่ายนิวรอน และเอาแขนแอ็กซอนเชื่อมต่อกันเนี่ย มันเชื่อมต่อแต่เรื่องลบหมดเลย เห็นไหมครับ กระแสประสาทมันส่งอย่างนี้ฮะ ถ้าคิดเรื่องลบ ผิดหวังเรื่องลบ ทำการเกษตรแล้วแย่เป็นเรื่องลบ ครอบครัวล้มเหลวแตกแยกเรื่องลบ เป็นเศรษฐีแล้วกลายเป็นยาจกเรื่องลบ เป็นแรงงานก็เป็นแรงงานอยู่อย่างนั้น เป็นรปภก็ไม่โตสักทีหนึ่ง เป็นผู้ใช้แรงงานก็ไม่เคยเป็นเฒ่าแก่สักทีหนึ่ง คิดอย่างนี้ ตรงนี้แหละครับกำหนดอนาคตมนุษย์ฮะ มนุษย์คนนั้นจะเป็นมนุษย์เงินเดือนกินเงินเดือนตลอดชีวิต เป็นข้าราชการตลอดชีวิต เป็นแรงงานตลอดชีวิต เป็นนักศึกษาตลอดชีวิต เป็นนักธุรกิจตลอดชีวิต ด้วยนิวรอนแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ ลักษณะของมันเนี่ยลองดูภาพประกอบดีๆนะครับ จะเห็นว่ากระแสไฟฟ้าที่ส่งไปแขนมันจะยื่น ออกมาจับกัน เวลามันส่งกระแสไฟฟ้าต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราคิดลบ เครียดกังวลซึมเศร้าหดหู่ผิดหวัง เสียใจ ร้องไห้ รากของมันจะแตกออกมา ลองไปดูอีกภาพหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะ เขาศึกษาลงไปพบว่ารากของนิวรอนเวลาส่งสื่อประสาทไฟฟ้าเนี่ย มันจะมีแขนมาจับกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นขั้วเดียวกันฮะ เห็นไหมฮะ เป็นล้านๆเลยนะครับ เวลาเราคิดสมหวังเราแต่งงาน เราก็จะมีนิวรอนที่มีความสุข เวลาเราแต่งงานเราประสบความสำเร็จการศึกษา นิวรอนที่ส่งแขนงความสุขมันจะออกมา แต่เมื่อไรก็ตามคิดลบ ดูนะครับ แขนด้านลบฮะ มันรับรู้ว่านี่เป็นความเศร้า เป็นความผิดหวัง เป็นความเครียด เป็นความกังวล มันจะค่อยๆกางรากออกมา แล้วหาเพื่อนที่เป็นขั้วเดียวกันจับ เห็นไหมฮะ มันหาขั้วจับ ส่งกระแสไฟฟ้าจับ พอจับติด มันเชื่อมโยงกันเป็นโครงข่าย รับรู้ว่าชีวิตเราไปไหนไม่ได้ จนตลอดชีวิต เป็นแรงงานตลอดชีวิต รวยไม่ได้ เป็นเฒ่าแก่ไม่ได้ นี่คือความลับของมนุษย์นะ ปรากฏว่านักวิทยาศาสตร์เขาบอก เขามีกระบวนการนะ มีกระบวนการปรับทางเดินของนิวรอนในสมองใหม่ เขาเรียกว่า neural pathway ทำเส้นทางใหม่ให้มัน จากเดิมที่เคยคิดลบ เศร้าเครียดกังวลใจ คิดอะไรก็เป็นเรื่องลบ เขาบอกปรับใหม่ มีวิชาสองวิชาที่เขาเรียนกันครับ อันหนึ่งเขาเรียกกันว่า เอ็น แอล พี Neuro Linguistic Program เอ็น แอล พี เนี่ยในสหรัฐอเมริกาเป็นสถาบันเลยนะครับ เข้าไปปรับบุคลิกคน เข้าไปปรับจิตวิญญาณคน เข้าไปปรับเจตคติของคน สามารถจะฟื้นให้นักกีฬาซึ่งหมดสภาพแล้วกลับมาได้เหรียญทองได้ สามารถจะฟื้นนักธุรกิจที่สิ้นหวังหมดเนื้อประดาตัวกลับมาเป็นเศรษฐีใหม่ได้ กระบวนการกลไกเขาเนี่ยเขาจะเข้าไปปรับฉากต่างๆในสมอง เหมือนไปรีเซ็ตคอมพิวเตอร์ข้อมูลในเครื่องใหม่ delete บางอันทิ้งจัดเรียงไฟล์ใหม่ฮะ แล้วก็ทำทางเดินของ neuron เนี่ยใหม่ ทันทีที่คนคนนั้นคิดบวก มีความหวังอนาคตว่าจะโต ถ้ารับราชการก็จะก้าวหน้า สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด เงินเดือนก็จะขึ้น โบนัสก็จะมา คนที่เรียนได้เกรด สอง สาม ถ้ามีความคาดหวังว่าวันข้างหน้าจะได้ สี่ หรือได้ เอ ปรับทัศนคติตั้งความคาดหวังใหม่ แล้วคิดเรื่องบวก ทำทุกวันนะครับ เขาบอกทำทุกวัน รอแค่หนึ่งอาทิตย์คุณผู้ชมฮะ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่านิวรอนในสมอง เริ่มแตกรากแขนงใหม่ เป็นแขนงบวก ลองดูนะครับ มันจะแตกรากออกมาเป็นแขนงคิดบวก เป็นความสมหวัง ความชื่นใจชื่นชม เห็นไหมฮะ รอยต่อระหว่างแขนแอกซอนเนี่ย มันสื่อด้วย กระแสไฟฟ้าที่มีโวลต์ขนาดเล็กมาก พอมันคิดบวก เซลล์บวกจะจับกันหมด เป็นกลุ่มเดียวกัน ในสมองก็จะแตกแขนงเป็นด้านบวก เกาะกำเป็นล้านล้านเซลล์ ส่วนแขนงลบที่เคยผิดหวังเสียใจซ้ำๆเนี่ย เมื่อไม่คิดหรือป้อนความคิดใส่สมอง แขนงพวกนี้เนี่ยครับ มันจะค่อยหดตัวหดตัวเหี่ยวและตายฮะ เหมือนกับต้นไม้ไม่ถูกรดน้ำท้ายที่สุดแล้วรากเน่า ใบร่วง กิ่งหาย แล้วตายในที่สุด คนคนนั้นก็จะมีแต่ความสุข มองอะไรเป็นบวก นี่คือความลับครับ เขาบอกเศรษฐี นักธุรกิจ นักกีฬาดังๆของสหรัฐอเมริกา ใช้กลไกนี้ฮะ ฟื้นจากจมดิน ลุกขึ้นมายืน แล้วก็โดดขึ้นได้ การคิดบวก สร้างเซลล์ในสมองใหม่ จับขั้วใหม่ เปลี่ยนทางเดินของมนุษย์ ใหม่หมด ลองไปดูตัวอย่างอีกทีนะครับ เขาเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ สภาพสมองของคนกับนิวรอนในสมองของคนเนี่ยนะครับ เวลาคิดบวก ขั้วแต่ละขั้วบวกมันจับกัน มีเป้าก็คือ เราจะไปถึงเป้าหมายให้สำเร็จ เมื่อมันจับกันเนี่ยเขาเปรียบเทียบภาพเหมือนกับตอนแรกๆคิดบวกเนี่ยมันอาจจะยากนะครับ จะมีอีกภาพหนึ่งเป็นเป็นตัวอย่างภาพยนตร์ลองไปดูนะครับ ตอนแรกๆเนี่ย ดูเหมือนยากเนี่ยคุณผู้ชมดูนะฮะนี่คือการสาธิตเวลานิวรอนมันเชื่อมขาเข้าหากัน ฝั่งหนึ่งเป็นนิวรอนบวกเชื่อมไปยังขาบวกเหมือนกันแรกๆเนี่ยมันเส้นเดียว พอคิดบวกซ้ำๆมันจะมาหลายเส้นเห็นไหมฮะ ทางเดินที่เคยเดินยากเริ่มเริ่มง่ายขึ้น เห็นไหมฮะมันเริ่มพาดวางทางเดินเริ่มใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นไปง่ายขึ้น เมื่อไปง่ายขึ้นเรียนรู้เยอะขึ้นสมองมีแต่เรื่องบวกท้ายที่สุดแล้วมนุษย์คนนี้ จะประสบความสำเร็จฮะ นักกีฬาเทนนิสชื่อดังของสหรัฐเอ็นหัวเข่าขาด อยู่ในสภาพที่หมอบอกเกินจะกลับมาเล่นกีฬาได้ หลังผ่าตัดเสร็จ ใช้กระบวนการเรียนรู้คือ เอ็น แอล พี ไปปรับนิวรอนสมองใหม่ กลับมาเป็นแชมป์คว้าเหรียญไปหลายรายการ นักธุรกิจหลายคนล้มเมื่อตอน ดอทคอม ฟองสบู่แตก เข้ากระบวนการ เอ็น แอล พี โปรแกรม กลับมาร่ำรวยอีกรอบหนึ่ง นี่คือความลับ ของมนุษย์ที่คนทั่วไปไม่ทราบนะครับ ฉะนั้นเขาก็บอกให้ทดลองดูครับ นักวิทยาศาสตร์บอกว่าให้กลับไปบ้าน แล้วลองคิดบวกวันหนึ่งสามครั้ง เช้ากลางวันแล้วก็เย็น คิดบวกซ้ำๆแบบนี้ต่อเนื่องเจ็ดวัน เพียงแค่เจ็ดวันเวลาเจอเรื่องลบให้ตัดทิ้ง รับรู้ว่าไม่เอา คิดแต่เรื่องบวก เจ็ดวันเนี่ยครับเขาใช้คอมพิวเตอร์สไลด์แล้วใช้เทคโนโลยีเข้าไปดูอนูขนาดเล็กในสมอง เขาพบว่าทางเดินของแอ็กซอนคือขาของมันเนี่ยนะครับ ใหญ่ขึ้นนะ เหมือนกับเปลี่ยนทางน้ำใหม่ จากเส้นทางน้ำเดิมที่เดินแต่ลบๆเครียดๆเศร้าๆเป็นทางน้ำใหม่ มันใหญ่ขึ้นหนาขึ้น และแข็งแรงขึ้น เนี่ยคุณผู้ชมดูครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จถึงประสบความสำเร็จต่อเนื่องล้มเหลวแล้วลุกขึ้นมาแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ แต่ทำไมคนที่ล้มเหลวก็ล้มเหลวอยู่นั่น เป็นนักกีฬาแพ้ก็แพ้อยู่นั่น เป็นเกษตรกรปลูกพืชก็จนอยู่นั่น เพราะในสมองของเรามันสร้างไอ้ตัวนี้ขึ้นมา ฉะนั้นวิธีการก็คืออย่างที่บอกคือเปลี่ยน ลองไปทำดูครับคุณผู้ชมครับ เขาบอกหนึ่งสัปดาห์จะเห็นความเปลี่ยนแปลง จะเห็นว่าความคิดลบๆ ความเศร้าความเครียดเดิมๆเนี่ยมันหายไป มีเรื่องที่มีความชื่นชมยินดี มีเรื่องที่เป็นความสุขความดีใจความหวังเนี่ยมันเข้ามาแทนที่ ทำแบบนี้ต่อเนื่องเป็นอาทิตย์ หลายอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปี จะมีกลุ่มคนที่เขาเรียกว่า ทุกข์ไม่เป็น ไม่รู้จักทุกข์ เจอความทุกข์แล้วตัดได้ ทิ้งได้ เลิกได้ เราคิดแต่เรื่องความสุข เขาบอกเมื่อเวลาคิดถึงความสุข มองด้านบวกครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมศาสตร์มนุษย์ รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและระบบประสาทอธิบายกึ่งวิทยาศาสตร์กึ่งความเชื่อครับ บอกว่าทันทีที่คิดด้านบวก คุณส่งสัญญาณด้านบวกออกไปยังจักรวาล ก็แปลว่าคุณกำลังดึงสิ่งบวกๆเข้ามาในชีวิต จะมีเรื่องดีๆวิ่งเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณคิดด้านลบค้าขายแล้วเจ๊งแน่ ยังไม่ทันค้าก็เจ๊งแล้วครับ แต่ถ้าคิดด้านบวกสำเร็จมาครึ่งหนึ่ง สิ่งบวกๆจะเข้ามาของที่เคยขายไม่ได้ก็จะขายได้มากขึ้น ดีขึ้น เรียนไม่เคยเก่งก็จะเก่งขึ้น เพราะเรามั่นใจเรามีเป้าหมายเนี่ยครับ นี่คือความสำคัญของความลับของสมองมนุษย์ คนประสบความสำเร็จหรือไม่อยู่ที่ตรงนี้ครับ เขาบอกลองฝึกดูเพราะคนอเมริกันหลายคนทำแล้วประสบความสำเร็จมาถึงได้ขึ้นบนอินเทอร์เน็ต เผยแพร่ไปต่างประเทศแล้วก็มาเล่าให้เราฟังนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านติดตามชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เห็นไหม ผู้ที่ไขความลับของพระพุทธเจ้าได้ อยู่สหรัฐอเมริกา อยู่ต่างประเทศ เขาเพิ่งมาไขความลับของการปฏิบัติธรรม ของพระพุทธเจ้า ว่านั่งสมาธิอย่างนี้จะประสบผลสำเร็จ ชีวิตจะดี จะมีแต่ความสุข ปรารถนาขอความสำเร็จ อธิษฐานจิต แต่สิ่งหนึ่งที่พระพุทธเจ้า ย้ำและสอนพวกเราทุกคน ชาวพุทธนั้นคืออะไรครับ ให้มีเมต
เมตตา
ตา คำว่ามีเมตตา ถ้าแปลออกมาแล้ว ที่ต่างชาติเขาเอาไปทำ เขามาบรรยาย ก็คืออะไรครับ ไม่คิด ไม่คิดเลยครับ ไม่คิดลบเท่านั้นเอง ไม่คิดลบ ไม่มีความโกรธ ไม่สงสัย เห็นไหมครับ ความลับของพระพุทธเจ้าที่สอนพวกเรามานั้น เดี๋ยวนี้ถูกเปิดเผยแล้ว โดยนักวิทยาศาสตร์ของอเมริกา และมีสถาบัน เขาบอกเมื่อกี้นี้มีสถาบันใช่ไหม มีสถาบัน เรียนรู้เรื่องนี้โดยตรงเลย เห็นไหมครับ ทำไมพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าไม่ให้โกรธ ไม่ให้เกลียด ไม่ให้อาฆาต ไม่ให้พยาบาท เวลานั่งสมาธิแล้ว เวลาอธิษฐานจิต มันจะประสบผลสำเร็จสูงสุด คำภาวนาของอาจารย์นี่แหละ ที่ดึงเอาหัวใจของการปฏิบัติ เอามาให้พวกเราภาวนา แท้ที่จริงแล้วไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตไม่พยาบาทนั้น มันเป็นขั้นตอนสุดท้ายของผู้ที่เข้าสู่มรรคผลนิพพาน